สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Palm Bicycle Channel ครับ ตามสัญญาครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการตั้งสับจานหน้านะครับผมเป็นการตั้งสับจานหน้าที่ยากที่สุด ก็คือตัวรถเกียร์จีนต่างๆนะรวมถึงกับตัว Shimano ตัวถูกลงมาอีกนิดนึงนะครับผมเป็นอะไรที่ตั้งยากมากเลยมันไม่เหมือนกับเทคโนโลยีตัวใหม่ที่เป็น เกียร์ดีๆหน่อย อย่างเช่นตัว 105 นะครับผมตัว Ultegra Dura Ace อะไรพวกเนี้ยSRAM อะไรต่างๆนะครับผมตั้งง่ายมีเกจบอกอะไรทุกอย่างเลยนะ เป็นอะไรที่ง่ายมากนะครับผมผมบอกไปแล้วนะครับผมก่อนหน้านี้ก็กลับเข้าไปดูได้นะครับผมสำหรับตัวแพงเนาะตัวนี้สำหรับ topic เอาใจคนที่เล่นรถไม่แพงเลยนะครับก็คือตัวสับจานหน้าของรถถูก เป็นอะไรที่ยากมากนะครับผมสิ่งที่คุณต้องใช้ก็คือความครีเอทีฟของคุณ การเข้าใจว่าสับจานหน้าเนี่ยทำงานยังไงกับ shifter เนี่ยสองอย่างเนี่ยมันทำงานยังไง ถ้าคุณเข้าใจมาแล้วเนี่ยเราก็เอามาพลิกผัน เอามา พัฒนามันอีกนิดนึงนะครับผมคุณก็สามารถตั้งสับจานหน้าได้ง่ายๆนะครับผมรุ่นนี้คือรุ่นRichter Volcano นะผมขายไปเยอะมากเลยหลักร้อยคันนะครับผม จะมีปัญหาอยู่ประมาณ 10-20% ที่จะเจอปัญหาเนี่ยก็คือสับจานหน้าใช้ไม่ได้ บอกให้เอาไปที่ร้านค้า ร้านค้าก็หลายๆร้านก็ยังไม่สามารถทำได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็มาโทษว่า product ไม่ดีสับจานหน้าไม่ดีนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำให้ดูขึ้นให้ดูแบบ 3 จานขึ้นลงขึ้นลงแบบชิวๆพลิ้วๆเลยเนี่ยทำยังไงนะครับผมก็วันนี้ผมมีผู้ช่วยเพิ่มเติม มี 3 กล้องแล้ว ใครบอกไม่ชัดเจนวันนี้นะ โกรธนะ 1 2 3 นะครับผมตอนนี้มี 3 กล้องให้คุณดูเลยนะ ว่าคุณสามารถทำงานได้ยังไงนะครับผมทุกมุมเลยนะครับผม โอเค <coughs> ก่อนแรกเลย อย่างที่ผมเคยบอกว่าต้องตั้งข้างหลังให้เสร็จก่อนนะครับผมคลิปข้างหลังทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ไปดูกลับไปดูตามลิงก์ได้เลยนะครับผมไอตัวตั้งตีนผีนะ ตั้งตีนผีให้เสร็จก่อน แล้วก็สับจานหน้าจะมีอยู่ทั้งหมด 4 อย่างใช่ไหมครับ4ลำดับขั้นตอนจำได้ไหมเอ่ยมีอะไรบ้างคือ1นะครับผมความสูงความห่างเนี่ยระหว่างตัวสับจานหน้ากับตัวฟันจานใหญ่สุดนะครับผมอันนั้นคือ 1 2 คือการเอียงจำได้ไหมครับ การเอียงซ้ายขวา นะครับ 3 คือ Limit Screw นะครับผมก็คือตัวนี้ 2 ตัวนี้ L กับ H 4 คือความตึงสาย งั้นเดี๋ยวผมจะทำแบบเดิมๆ ตามตำราของ Shimano ให้ดูนะครับผมคือทำตาม 4 อย่างเนี้ยอยากจะรู้ไหมว่าขึ้นได้หรือเปล่านะครับผมง่ายๆนะครับผม 4 อย่างเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะทำเร็วๆนะ ถ้ายังทำไม่ได้ก็กลับไปดูคลิปก่อนนะครับผมจะทำ ตามสไตล์ Shimano ก่อนนะ เดิมๆทำยังไงนะครับผม 1 นะครับ ต้องเอาสลิงเส้นนี้ออก นะครับสลิงต้องไม่มีนะ เราจะต้องตั้งเพียวๆมันก่อนนะครับผม 2 คือ ตัวสับจานหน้ารุ่นอย่างเงี้ยมันจะต้องมีขึ้นลงซ้ายขวาได้เลยนะครับผมในน็อตตัวเดียว นะครับผม ก็ ตั้งตามตำราเลยนะก็คือ1นะครับผมตัวเคสตัวนี้ต้องขนาน กันเป็นเส้นเดียวกันอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ กับ เฟืองจะต้องเป็นเส้นเดียวกันสูงไม่เกิน3มิลนะครับก็คือดึงมันขึ้นมา เนี่ยนะขนานแล้วนะ แล้วก็ดึงมาดูครับสูงไม่เกิน3มิล ประมาณนี้นะครับผม ตรงละ หลังจากนั้นก็ ตั้ง limit ให้ใกล้ที่สุดเท่าที่จะใกล้ได้ <coughs> เห็นไหมครับใกล้ที่สุดเท่าที่จะใกล้ได้แล้วก็ไม่ชน นะครับไม่ชนนะ เรียบร้อยละ ตัว H นะตัว H คือตัว High ฝั่งนี้เราตั้งไม่ได้เพราะว่าเราต้องใช้มือในการดึง ค่อนข้างยากนะครับเพราะฉะนั้นตัว H ปล่อยฟรีเลยก็คือหมุนซ้ายให้มันแบบออกไปเลยไม่ต้องมีก็ได้แล้วก็พอตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยมาล็อกตอนสุดท้ายนะครับผมตัว H จะได้ ประหยัดเวลาแล้วก็ไม่เจ็บมือ ต่อมาสุดท้ายคือ cable tension นะครับคือความตึงของสลิงอย่างแรกต้องทำยังไงอย่างแรกต้อง ขันเข้าให้หมดก่อนนะครับผมขันขวาเข้าให้หมดก่อนแล้วก็หมุนออกรอบครึ่ง แล้วก็ ใส่สาย นะครับ เสร็จแล้วครับลองมาดูกัน ตามตำรานะ <coughs> ขึ้น ลง ขึ้น ลง เห็นไหมครับว่าไม่ลง ลงช้าไปนิดนึง ขึ้นบนสุด ได้แต่ว่าไม่เข้า เห็นไหมครับอย่างที่บอกว่ามันเป็นอะไรที่ยากที่สุดนะครับผม โอเคเกือบได้ละแต่ตอนนี้เห็นไหมไม่ลงนะครับถึงลงก็ลงช้ามากแต่พอปั่นจริงๆแล้วมันจะเกือบไม่ลงเลยนะตัวเนี้ย ครับเข้าใจหรือยังครับ พอเราเห็นปัญหานี้แล้วอ่ะปัญหาของคุณคืออะไรตอนนี้ลองดูครับปัญหาคือ shifter ไม่มีแล้วเห็นไหมครับสลิง tension ความตึงตรงนี้ไม่มีแล้ว แต่ว่า มันก็ยังไม่ตก เห็นไหมครับ พอขึ้นล่ะ ขึ้นก็ขึ้นไม่สุดเห็นไหมครับขึ้นก็ขึ้นช้าลงก็ลงช้า ครับวิธีการตั้งนะเราจะตั้งแค่2ใบก่อนก็คือล่างสุดแล้วก็ตรงกลางนะครับให้มันขึ้นลงเนียนๆก่อนแล้วก็ ไอ้จานบนสุดจานที่3มันจะ auto ขึ้นมาเองได้เลยนะเพราะฉะนั้นต้องแก้จากด้านล่างลงมาก่อนตอนนี้ปัญหาคือมันไม่ตกใช่ไหม เห็นไหมมันไม่ตกมันตกช้า นะครับแต่ตอนเนี้ยเห็นไหมว่าตรงเนี้ยมันสับไม่พอ มันสับไม่พอแบบเนี้ยเราโกงได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะโกงกับ Limit Screw นะครับให้ตัว L ตัวเนี้ยเข้าไปอีกเพราะตรงนี้ไม่มี tension ละ ถ้าตรงเนี้ยมันสามารถเข้าไปได้อีก นะเราก็สามารถสับเข้าไปได้ง่ายขึ้นนะครับวิธีการทำก็คือเนี่ยเอาลงมาที่ low เนี่ย ตั้ง limit low ให้ลงเข้าไปก่อน เพิ่มความ low ไปให้มัน แล้วก็ลองตั้งดู ลงเลยไหมครับลงเอง ลงละ ขึ้นละลงละ นะครับง่ายได้ คือเดี๋ยวให้ดูตัว low นะครับตัว low ตามกฎก็คือต้องให้ใกล้ที่สุดใช่ไหม ก็คือตรงเนี้ยต้องให้ชนที่สุดแต่ตอนเนี้ยดู gap ของมันดิมีประมาณแบบ2มิล3มิล gap ตรงนี้ low มันก็เลยเยอะกว่านะครับแต่ว่า low ตัวเนี้ยมันก็สามารถทำให้ตรงนี้ไปตีใส่โซ่ได้ นะครับลองเล่นดู ขึ้นลงสบาย ช่วงกลางๆก็ได้ นะครับคือเราไปโกงตัว low มันอ่ะเรามาดูจานบนสุด ขึ้นง่ายเนียนๆ นี่นะครับ3จาน เรียบร้อยแล้วครับตั้งสับจานหน้า Wister Volcano หรือว่าตัวเกียร์จีน ง่ายไหม มันก็ไม่ง่ายนะครับผมไอตัวเคสเนี่ยตัวคันเนี่ยมันง่ายเพราะว่ามันแค่ตัว limit ตัว low เฉยบางครั้งบางเคสเนี่ยมันสับยังไงก็สับไม่โดนตัว L ปรับยังไงก็ไม่ได้เราอาจจะไม่ต้องขนานกันเราอาจจะเอียงอีกนิดนึงให้เหล็กมันชนนะครับมันก็เลยมีหลายวิธีที่สามารถทำได้นะครับผมแต่อยากจะให้บอกว่าคือให้เข้าใจของมันนะครับผมอ่ะลืมบอกไปเมื่อกี้ก็คือตอนนี้ขึ้นได้นะครับผม3เกียร์ขึ้นลงสบายแล้วใช่ไหม ขึ้นลงตามนิ้วเลยนะครับตอนเนี้ย สิ่งสุดท้ายก็คือตัว limit เมื่อกี้ผมบอกให้ตัว H ปล่อยลอยเลยใช่ไหมครับเรามาล็อกมันสุดท้าย นะครับลองดูนะลองดูความดิ้นของตัวนี้นะผมก็จะขันไปเรื่อยๆพอมันชนแล้วนะครับไม่อย่าไปขันแรงนะพอมันชนพอนะครับลองดูมันดิ้นดิ นะครับนี่ครับยังดิ้นได้อยู่นะ เอาให้ชน ตึงมือตรงนี้พอ นะครับ แล้วลองดูมันสีหรือเปล่า ตอนขึ้นแล้วมันจะมีอีกนิดนึงนะครับตอนขึ้นมันก็ต้องมีให้มีแก๊ปอีกนิดนึงก็ พอชนแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมเอาออกอีกครึ่งรอบ เพื่อให้มันมีพื้นที่ในการขึ้นเกินไปหน่อยครับก่อนที่จะเข้ามาในซี่ฟัน เรียบร้อยนะครับ วิธีการตั้งสับจานหน้ารถเกียร์จีนนะเป็นอะไรที่ยากกว่าตำรามากเลยนะครับผมเข้าใจมานิดนึงคุณก็สามารถทำได้นะครับก็มีปัญหาอะไรเพิ่มเติมมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเดี๋ยวผมจะ ช่วยกลับมาตอบให้นะครับผมหรือว่าถ้าใครอยากจะให้ผมทำเกี่ยวกับคลิปอะไรนะครับถ้ารถมันเข้ามา service ที่ร้านแล้วผมมีโอกาสเนี้ยผมจะเข้ามาบันทึกภาพแล้วก็มาบอกกับทุกคนแน่นอนครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยส่วนใครยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe เลยครับจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากช่องปาล์มไบไซเคิลแบบนี้นะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ